ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็สิพามาชมบรรยากาศของการเลี้ยงงัวโดยใช้กากมันให้กินเนาะครับเนาะไปชมเลยครับ
กากมันหมักยีสต์ครับให้งัวกินครับ นี่ครับ ให้ไปแล้วนะครับกินดีปานหยังครับผม มาแย่งกันละบาดนี้
ก็สำหรับคำถามที่ผมเจอบ่อยนะครับก็คือว่าเอากากมันให้กินแล้ว งัวสิเป็นหยังบ่งัวแม่สิเป็นหยังบ่ ผมก็ตอบเลยนะครับว่าเป็นครับจั่งซี้ล่ะครับนี่ อ้วนจั่งซี้ล่ะครับกินแล้วอ้วนครับผม <laughs>
นี่เล่เนาะครับเนาะเล่ก็กินดีขึ้นครับ สวบตับๆมันตัวน่ะ ก็ลดต้นทุนได้หลายเลยนะครับเนาะ ผมซื้อมาแค่ตันละ สามร้อยเองนะครับเนาะ ตันละสามร้อยให้กินได้หลายเดือนนะครับนี่ เป็น สามสี่ เดือนครับงัวสิบห้าตัวครับ กินดีปานหยังครับ ตัวอื่นก็ลงไปกินหญ้าเบิดนะครับกินแล้วลงไปกินหญ้าเบิดแล้ว
ครับสำหรับช่วงท้ายคลิปจั่งซี้นะครับผมก็อยากสิฝากพี่ๆน้องๆนะครับว่า กากมันนั่นบ่ต้องไปย้านครับว่างัวสิเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ครับให้กินไปเลยครับเพราะว่าหน้าแล้งจั่งซี้เรา หาหญ้าบ่ได้เนาะครับมันอึดเราก็ให้กินไปเลยครับกากมันลดต้นทุนได้ดีคือกัน ครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ